ภาวะเศรษฐกิจจังหวัดบึงกาฬในเดือนสิงหาคม 2567 บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจจังหวัดบึงกาฬอยู่ในทิศทางขยายตัวเมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน ขยายตัวร้อยละ 16.24 สะท้อนจากเศรษฐกิจด้านอุปสงค์ การใช้จ่าย ขยายตัวจากดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐเป็นสำคัญ ตามการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายลงทุนและรายจ่ายประจำที่เพิ่มขึ้น ประกอบกับเศรษฐกิจด้านอุปทาน การผลิต ขยายตัวจากดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรม จากด้านราคาและปริมาณผลผลิต โดยราคาสินค้าเกษตรขยายตัวจากราคายางพาราเป็นสำคัญ ด้านรายได้เกษตรกรในจังหวัดบึงกาฬมีอัตราการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง สำหรับด้านเสถียรภาพทางเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อทั่วไปปรับลดลงจากเดือนก่อนหน้า จากหมวดพลังงานเป็นสำคัญจากผลของฐานสูงในปีก่อนและราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินที่ลดลงตามราคาน้ำมันในตลาดโลก ด้านการจ้างงานมีอัตราการขยายตัวสะท้อนจากจำนวนผู้ประกันตนมาตรา 33 และจำนวนผู้ที่อยู่ในกำลังแรงงาน เศรษฐกิจด้านอุปทาน การผลิต ในเดือนสิงหาคม 2567 พบว่าขยายตัวร้อยละ 8.33 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนได้จากดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละ 48.60 จากจำนวนอาชญาบัตรสุกรและจำนวนอาชญาบัตรโคเนื้อเพิ่มขึ้นร้อยละ 62.19 และ 42.79 ตามลำดับ ประกอบกับปริมาณผลผลิตปาล์มน้ำมันและปริมาณผลผลิตยางพาราเพิ่มขึ้นร้อยละ 48.63 และ 48.06 ตามลำดับ โดยปริมาณผลผลิตปาล์มน้ำมันและยางพาราขยายตัวตามผลผลิตจากผลของฐานต่ำในปีก่อน ที่ได้รับผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนีโญและสภาพอากาศที่แปรปรวน ดัชนีผลผลิตภาคบริการขยายตัวร้อยละ 6.12 จากการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มขายส่งขายปลีกและภาษีธุรกิจเฉพาะเพิ่มขึ้นร้อยละ 8.44 และ 0.72 ตามลำดับ ประกอบกับจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นร้อยละ 6.32 จากนักท่องเที่ยวที่เดินทางตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ เช่นน้ำตกถ้ำพระ น้ำตกสะแนและถ้ำนาคาเป็นต้น ซึ่งการท่องเที่ยวเชิงนิเวศถือเป็นประโยชน์ทางเศรษฐกิจแก่ชุมชนอย่างมาก เนื่องจากการท่องเที่ยวดังกล่าวเปิดโอกาสให้เกิดการจ้างงานและสร้างรายได้ทางเลือกให้ทั้งชุมชนท้องถิ่นองค์กรและหน่วยงานที่บริหารจัดการตามพื้นที่ธรรมชาตินั้นๆ ในขณะที่การจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มโรงแรมและภัตตาคารลดลงร้อยละ -35.45 สำหรับดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมหดตัวร้อยละ -1.10 จากจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมและจำนวนเงินทุนจดทะเบียนของอุตสาหกรรมลดลงร้อยละ -2.44 และ -1.66 ตามลำดับ ในขณะที่ปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้นร้อยละ 26.62 เศรษฐกิจด้านอุปสงค์ การใช้จ่าย ในเดือนสิงหาคม 2567 พบว่าขยายตัวร้อยละ 24.79 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนได้จากเครื่องชี้ดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวร้อยละ 46.97 จากรายจ่ายลงทุนส่วนราชการเพิ่มขึ้นร้อยละ 131.12 คิดเป็น 218.62 ล้านบาท และรายจ่ายประจำส่วนราชการเพิ่มขึ้นร้อยละ 30.71 คิดเป็น 189.37 ล้านบาท โดยรายจ่ายลงทุนส่วนราชการขยายตัวตามการเบิกจ่ายของหน่วยงานด้านคมนาคมและชลประทาน ประกอบกับรายจ่ายประจำส่วนราชการขยายตัวตามการเบิกจ่ายเงินบำเหน็จบำนาญและค่ารักษาพยาบาลข้าราชการรวมถึงค่าตอบแทนพนักงานของรัฐ ดัชนีการบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 28.88 จากการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มและปริมาณจำหน่ายน้ำประปาเพิ่มขึ้นร้อยละ 59.19 และ 3.06 ตามลำดับ ในขณะที่จำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลจดทะเบียนใหม่ และจำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ลดลงร้อยละลบ 23.88 และลบ 23.23 ตามลำดับ จากความระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อของสถาบันการเงิน ดัชนีการค้าชายแดนหดตัวร้อยละลบ 29.32 จากการส่งออกสินค้าชายแดนลดลงร้อยละลบ 57.23 คิดเป็นมูลค่าการส่งออกสินค้าเท่ากับ 164.91 ล้านบาท สินค้าส่งออกที่สำคัญได้แก่โครงรถเกษตรเล็กรุ่น 4 เกียร์และ 8 เกียร์พร้อมอุปกรณ์ครบชุด น้ำมันปิโตรเลียมและน้ำมันที่ได้จากแร่บิทูมินัสและปุ๋ยเคมีเป็นต้น ในขณะที่การนำเข้าสินค้าชายแดนเพิ่มขึ้นร้อยละ 721.85 คิดเป็นมูลค่าการนำเข้าสินค้าเท่ากับ 117.70 ล้านบาท สินค้านำเข้าที่สำคัญได้แก่พลังงานไฟฟ้าชาผงและเมล็ดข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เป็นต้น สำหรับดัชนีการลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละลบ 1.45 จากจำนวนรถยนต์เพื่อการพาณิชย์จำนวนเงินฝากรวมและจำนวนสินเชื่อรวมลดลงร้อยละลบ 100.00 ลบ 1.33 และลบ 0.29 ตามลำดับ ด้านรายได้เกษตรกรในจังหวัดบึงกาฬพบว่ารายได้เกษตรกรในเดือนสิงหาคม 2567 เพิ่มขึ้นร้อยละ 78.91 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนได้จากดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมขยายตัวตามปริมาณผลผลิตที่เพิ่มขึ้น ประกอบกับดัชนีราคาผลผลิตภาคเกษตรกรรมขยายตัวจากราคายางพาราเป็นสำคัญ ด้านการเงินพบว่าปริมาณเงินฝากรวมหดตัวร้อยละลบ 1.33 เท่ากับ 21,855.52 ล้านบาท และปริมาณสินเชื่อรวมหดตัวร้อยละลบ 0.29 เท่ากับ 32,803.29 ล้านบาท สำหรับด้านอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทเทียบกับดอลลาร์สหรัฐในเดือนสิงหาคม 2567 เฉลี่ยแข็งค่าขึ้นตามการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐ หลังตัวเลขเศรษฐกิจและอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาด ทำให้ตลาดปรับเพิ่มคาดการณ์การปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐ นอกจากนี้เงินบาทยังมีแรงกดดันด้านแข็งค่าเพิ่มเติมจากการแข็งค่าของเงินเยน ตามการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยธนาคารกลางญี่ปุ่นที่มากกว่าตลาดคาด รวมถึงราคาทองคำที่ปรับสูงขึ้น เสถียรภาพเศรษฐกิจพบว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปของจังหวัดบึงกาฬในเดือนสิงหาคม 2567 อยู่ที่ร้อยละ 1.09 ปรับลดลงจากร้อยละ 1.73 ในเดือนก่อนหน้า จากหมวดพลังงานเป็นสำคัญจากผลของฐานสูงในปีก่อนและราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินที่ลดลงตามราคาน้ำมันในตลาดโลก ด้านการจ้างงานในเดือนสิงหาคม 2567 อยู่ที่ร้อยละ 0.93 สะท้อนจากจำนวนผู้ประกันตนมาตรา 33 และจำนวนผู้ที่อยู่ในกำลังแรงงาน ด้านการคลังในเดือนสิงหาคม 2567 พบว่าผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณรวมมีจำนวน 625.06 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 54.89 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยเป็นผลการเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุนจำนวน 218.62 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 131.12 และรายจ่ายประจำจำนวน 389.37 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 30.71 สำหรับผลการจัดเก็บรายได้ในเดือนสิงหาคม 2567 มีจำนวนทั้งสิ้น 43.03 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 9.74 จากการจัดเก็บรายได้ของหน่วยงานราชการอื่นๆ สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่บึงกาฬและด่านศุลกากรบึงกาฬ เพิ่มขึ้นร้อยละ 110.96 10.55 และ 1.34 ตามลำดับ ในขณะที่การจัดเก็บรายได้ของสำนักงานธนารักษ์พื้นที่บึงกาฬและสำนักงานสรรพากรพื้นที่บึงกาฬลดลงร้อยละ -20.78 และ -2.67 ตามลำดับ สำหรับดุลเงินงบประมาณในเดือนสิงหาคม 2567 พบว่าขาดดุล 616.61 ล้านบาท สะท้อนบทบาทการคลังในการสนับสนุนเศรษฐกิจในประเทศ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่เพจ Facebook สำนักงานคลังจังหวัดบึงกาฬ และสามารถดาวน์โหลดไฟล์ข้อมูลภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดบึงกาฬได้ที่เว็บไซต์สำนักงานคลังจังหวัดบึงกาฬ หัวข้อผลการปฏิบัติงาน และหัวข้อศูนย์ข้อมูลเศรษฐกิจ ขอบคุณค่ะ